ฮัลโหลพี่ เดี๋ยวรอทางฝ่ายเขาเซ็นอนุมัตินะพี่รอเซ็นอย่างเดียวเดี๋ยวรอนิดนึงครับครับผม ครับผมครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับขอเรียน เชิญแฟนคลับทุกท่านนะครับมาชมแมตช์ กระชับมิตรนะครับกับมหามิตรของเรานะครับโปรคิก นครราชสีมาโปรคิกยูไนเต็ดนะครับ พอดีมาไม่ทันนะ <laughs> เกมการแข่งขันเริ่มไปแล้วสักประมาณสัก10 นาทีได้ครับตอนนี้ยูเนียนโคราชนำอยู่2-1นะครับเดี๋ยวมาชมเกมการแข่งขันต่อนะครับ ครับ สำหรับตัวผู้เล่นของยูเนียนนะครับผู้รักษาประตูน้องเคฟนะ คณิสร พาพินโยนะครับคู่เซนเตอร์ก็สมิธกับทาง แมวนะครับธนาพรบุญประเสริฐแบ็คขวาก็เป็นแม็กนะครับสุรวุฒิเทพนรินทร์นะครับ แบ็คซ้ายเป็นเทคเตอร์นะครับ คู่กลางนี่ก็จะเป็น อาจารย์กล้วยนะครับกับ เท่นะครับ จากกิจทัพสีแก้วครับ ริมเส้นฝั่งขวานี่ก็จะเป็นพิชยุทธนะครับพิชยุทธ พงษ์อุดคำ นะครับ คู่หน้าก็จะเป็นเหลิมกับทาง เบคนะครับ เกมวันนี้สนุกค่ะ วันนี้เราเป็นการทดลองทีมเกม pressing นะครับ press สูงนะครับ ก็เรานำอยู่2-1นะครับเกมกำลังสนุกนะครับ ก็ฝาก แฟนคลับนะครับ ช่วยกดใช้กด ไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ มาชมเกมการแข่งขันนะครับ ทางยูเนียนได้ลูกฟรีคิกนะครับโดยสมิธนะครับจะเตะลูกฟรีคิกเข้าไปนะครับ เกมกำลังสนุกนะครับ ทางโปคิกเตะออกจากประตูมาครับสมิธ เดินครับเดินนี่แหละครับสั่งเดินแล้วครับ สั่งเดินโอ้ระวังครับ ฟาวนะครับ คือวันนี้เราเป็นการทดลองเกมเพสนะครับเพสสูงนะครับ ทุกคนจะวิ่งทุกตำแหน่งนะครับปกติเราจะทดสอบเรื่องของเกมรับนะครับวันนี้เราเล่นเกมบุกเกมเพสกดดันนะครับ ทุกคนต้องวิ่งทุกตำแหน่ง ฟาวนะครับ มาดูวิธีการ ทดสอบทีมในเรื่องของเกมเพสบุกหนักนะครับ ฟาวนะครับ สมิธเตะลูกฟรีคิกเข้าไปครับ บอล ถึงผู้รักษาประตูนะครับ โอ้ โหลูกนี้ครับแท็กเตอร์เปิดตัดมาครับ โยนตัดหน้า ทางโปคิกก็ใช้วิธีโต้กลับเร็วนะครับมาดูลูกจังหวะโต้ของทางโปคิกกันนะครับ การเล่น press วันนี้เราเป็นการทดสอบ เกมบุกในลักษณะของการ press หนักๆนะครับ ก็เห็นสกอร์นะครับ 2-1 นะครับ มาดูครับ ทุกคนต้องวิ่งทุกตำแหน่งนะครับบีบทุกตำแหน่งนะครับฉะนั้นจะเหนื่อยกันนิดนึงนะครับเอาแล้วครับบีบได้บอลแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ลูกนี้ไม่ถึงครับ เบก โอ้โหลูกนี้หลุดนี่แล้วครับ เบก ส่งมาหลังครับโอ้โหลูกนี้ สมิธ โอ้โห <coughs> โอ้โหวันนี้มันนะครับ ปกติเรา ทดสอบเกมในเรื่องของเกมรับเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้เราเล่นเพสหนักเลยนะครับบีบหนักบีบพื้นที่นะครับ ก็ได้ผลในระดับหนึ่งเลยนะครับ 2-1 นะครับประตูล่าสุด เป็นลูก เตะจากผู้รักษาประตู ของทางโปคิกนะครับ เปิดมาครับสมิธมงได้ครับ เท่ ออกไปซ้ายครับ เปิดโอ้โหลูกนี้ แท็กเตอร์ครับ เท่โอ้โห นี่ฮะลูกที่ดีของเท่นะครับกัดไม่ปล่อยนะครับ เบียดทุกจังหวะนะครับโอ้โหมันครับวันนี้ครับ ฟาวนะครับลูกฟาว จังหวะแบบนี้ตัดเกมกันหน้าตรงกลางประตูเยอะครับ เปิดตัดไปครับเปิดตัดไปครับ ฟาวนะครับ โปคิกฟาวครับ โอ้ตื่นเต้นครับ <laughs> เกมบุกมันมากเลยวันนี้ครับ ก็อาทิตย์หนึ่งเราฝึกซ้อมทั้งอาทิตย์นะครับเพื่อจะเอามาใช้งานในวันนี้นะครับ ฉะนั้นเราเห็นข้อผิดพลาดในอะไรหลายๆอย่างเราก็จะเอาไป ปรับปรุงกันต่อนะครับ ฟรีคิกครับโดยสมิธนะครับ เอาแล้วครับ นิดเดียวนะครับกองหลังของโปรคิกสกัดออกด้านข้างนะครับ สกอร์ล่าสุดตอนนี้ก็2-1นะครับ เป็นลูกทุ่มนะครับโดยแท็กเตอร์นะครับ ทุ่มครับ เบก เบก โอ้โหโดนลุมเลยครับโอ้โหเขาเพจมาเพจกลับแล้วโอ้สนุกครับ หลุดอีกแล้วครับ โอ้ ประตูต้องอ่านเกมแล้ว แท็กเตอร์ตัดหลังแล้วครับลูกนี้สวยงามครับ มีเจ็บครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แขนกล้วยครับใส่บอลโดนบอลอัดนะครับ โอเคครับต่อครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้โห โอ้ ลูกนี้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โหลูกนี้ ไหลเกือบเข้าครับ จนเสาด้านนอกออกโอ้เสียดายครับลูกนี้เหลิมทำสวยงามครับ โอ้โห ลูก corner นะครับ มาดูลูก corner ลูกนี้กันนะครับ โมงมาครับ <laughs> ออกข้างนะครับ โปรคิกทุ่มครับ ออกหลังนะครับ โอ้ออกเป็นลูก corner นะครับ โปรคิกทุ่มอีกรอบนะครับ เท่เปิด โอ้โหลูกนี้สวยครับออกไปซ้ายครับให้เหลิม โอ้โหลูกนี้ครับสวย แท็กเตอร์ โอ้ ว้าวครับ จังหวะเบรกเกมครับ โอ้ตัวขับสวยครับลูกนี้ครับ สุดยอดครับ โอ้ เพสสูงยิงนะครับสนุกครับดูแล้ว มันครับ เป็นการทดลองเกมเพสนะครับ ซ้ายแม็ก โอ้ เติม โอ้ <laughs> หลุดหมดเลยครับลูกนี้โอ้โห โต้กลับสวยนะครับสำหรับทางโปรคิงครับสวนมานี่อันตรายเลยนะครับสุดยอดเลยครับ เปลี่ยนแมวไปพักนะครับเดี๋ยวเอาอ่องทูลงมาไล่กลางนะครับ เจฟครับเดี๋ยวพัก นิดนึงครับ โอ้หลุดสวยครับ <laughs> ความพยายามของโปรคิงนี่สูงนี่ครับแล้วโต้กลับสวยนะครับ โต้สวย หลายๆลูกนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องแก้นะครับถ้าเราเพเรากดเขาไม่อยู่เนี่ยเรามีโอกาสอย่างเงี้ยครับเขาจะสวนกลับ ก็เป็นการทดลองเกมนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือเนี่ยเห็นอะไรหลายๆอย่างเราก็จะเอามาปรับใช้ มีเวลาในการปรับนะครับ เอาละครับเบรกเบรกเบรก สวย พิษโอ้ เบาไปครับลูกนี้เบาไปเบาไป โอ้นี่ครับเขาจังหวะทำสวยครับสวยสวยมากสวยมากมาดูพลังเด็กๆครับโอคิงเนี่ยเยาวชนเยอะนะครับดูครับดูการเล่น เบก โอ้เบาเตะเบาไปครับเบาเบาบีบบีบบีบ บีบ สีต้องบีบครับบอลสองนี่ไม่ได้เลย หมายแล้วครับ โอ้โหแทงลูกนี้สวยครับ นี่ขึ้นสูงแล้วก็ลงไม่ทันอย่างนี้นะครับ โอ้โหสมิธเก็บหมดเลยนะครับสุดยอดมาก corner ครับมาดูลูก corner ลูกนี้กันครับ เดี๋ยวเอาเลิมไปพักนะครับ เปลี่ยนเอาแมวมายืนค้ำหน้าครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูนะครับ โอ้โหสวยลูกนี้ โอ้ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ โอ้จังหวะนี้สวยครับ ล้ำหน้านะครับ เดี๋ยวทางโปคิก เตะฟรีคิกออกมาครับ สวยครับออกไปซ้ายครับ โอ้ลูกนี้ โอ้เบาไปนิดเดียวนะครับ ไม่หยุด มาอีกแล้วครับ สวยครับ โอ้ไม่ทันเลยครับ โอ้ พากไม่ทันเลยครับ โอ้โหวันนี้ มันครับวันนี้ เพสสูงเลยทีเดียวนะครับ มาอีกแล้วครับฟาวหรือเปล่าครับเอาละได้ฟรีคิกลูกนี้นะครับ โดยสมิธครับเตะลูกคิก ประมาณกึ่งกลางสนามนะครับมาดูลูกนี้กันครับ โอ้ โหเกือบครับ โอ้ ชาร์จประตูครับฟาวครับลูกนี้ โอ้หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับสกอร์ล่าสุดยูเนี่ยนนำอยู่2-1เนาะ เกมสนุกมากนะครับเดี๋ยวเราพัก ครึ่งนิดนึงนะแล้วเรามาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับครับ